สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาพูดถึงคุณหยางจือบ้างนะคะ เพราะว่าข่าวของเธอนั้นก็ขึ้นมาที่หน้า feed ของ Sohu Entertainment นั่นเองค่ะหยางจือนะคะกับ topic ที่ว่านางเอกละครที่ใครกันนะ จะมาเทียบเคียงเธอได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบทความนี้จากคุณเหอเหมียวเสี่ยวเซียนะคะ เขียนว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ เธอก็แนะนำก่อนเลยว่าหยางจือนั้นนะคะเป็นนักแสดงชาวจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะ เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2535 ซึ่งก็คือ 1992 เนาะซึ่งเธอนั้นนะคะมีชื่อเล่นว่าเอาอาวค่ะ เธอเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ ตั้งแต่เด็กแล้วก็แสดงในภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์คลาสสิกมากมายในช่วงวัยรุ่นด้วยนะคะ จากนั้นก็ได้มีโอกาสเนาะแสดงละครประวัติศาสตร์นะคะ เรื่อง พระนางเสี่ยวจวงนะคะ จากนั้นก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม จากงานประกาศรางวัลตงหนิวค่ะ จากบทบาทในเรื่องบันทึกนะคะของหญิงสาวในบทของเซียเฉียนะคะของเธอในเรื่อง ที่พวกเรารู้กันดีเนาะ Home with Kids ใช่ไหมคะในเรื่องนั้น ซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็มีเรื่องราวซึ่งเป็นซีรีส์แบบแนวหวานหวานแนวโรแมนติกอะไรเงี้ยแนวไอดอลค่ะ ก็มาเรื่อยๆเนาะคู่กับคุณหลี่เซียนด้วยโกโกสควิดแล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่านับไม่ถ้วน <laughs> คุณหยางจือนะคะ เรียกได้ว่าได้รับการ เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเนี่ยมาหลายๆเวทีแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลก็มาหลายๆเวทีด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังร่วมรายการเรียลลิตี้นะคะท่องเที่ยวของเหล่าคนดังทางช่อง Dragon TV ด้วยนะคะ City Over Flowers นะคะ เธอก็เคยร่วมมาแล้ว แล้วก็ยังได้แสดงเนาะตอนนั้นละครที่มีคนพูดถึงเยอะก็เป็น Battle of Changsha นะคะในปี 2015 นะคะ เรื่องนั้นสนุกมากเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าตอนจบจะมีความเศร้าๆ แต่ว่ามันมันมากเลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของซีรีส์แนว costume โบราณ ซึ่งมีความผ่านด่านเคาะอะไรเงี้ย ซึ่งโอ้โหค่ะบอกได้เลย คุณหยางจือนั้นเล่นได้หมดนะคะ แล้วก็ซีรีส์ระทึกขวัญก็เคยเล่นมาแล้วSoul Fairies ในซีซั่นที่ 2 ในปี 2016 เธอก็แสดงมาแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเธอได้รับจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เวทีของแมกโนเลียนะเพื่อนๆเธอได้เคยได้รับการเสนอชื่อมาตั้งแต่ปี 2016 ละ แต่ว่าในตอนนั้นก็คือยังไม่ถึงยังไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็จริงๆแล้วเธอมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับไอ้เวที Magnolia Award มาตั้งแต่ครั้งนู้นแล้วนะครั้งที่ 23 ด้วยอะไรด้วย ต่อมานะคะ เธอก็ร้องเพลงด้วยค่ะ คือร้องเพลงประกอบนะคะซีรีส์แล้วก็ประกอบภาพยนตร์ที่เธอได้เคยร่วมแสดงอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากนั้นเธอก็ได้รับคำเชิญเนาะไป กาล่าเพื่อนๆ CCTV Spring Festival Gala ตรุษจีนนะคะของ CCTV แล้วก็ยังได้ไปร่วมกับเวทีอื่นๆเนาะจะต้องได้ส่งการ์ดเชิญไปให้คุณหยางจืออยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องอะไรนะอวนกลิ่นละอองรักนะคะ เรื่องนั้นก็แสดงกับคุณเฉิงอี้โอ้แล้วก็คู่นี้นะคะเป็นคู่ขวัญที่อยู่ในระดับ S+ ทั้งคู่เลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทั้งหยางจือนะคะแล้วก็ทั้งเฉิงอี้ด้วยค่ะ เรื่องอวนกิ่งละอองรักนะคะได้ on air ในเจียงสู่ Satellite TV ด้วยนะคะในปี 2019 แล้วก็แพลตฟอร์มอีกแพลตฟอร์มเจ้าภาพอะนะคะ แล้วก็ยังมี on air ไปทั่วเอเชียเช่นเดียวกัน แต่ว่าเรื่องราวมันเศร้าไงเพื่อนๆมันมีถึง2 part ด้วยกันนะคะ จะบอกว่ามันสนุกก็คือมันเจ็บอะมันเจ็บ มันดูไปก็เจ็บไป แต่ว่านักแสดงเล่นดีนะคะ <laughs> ดูไปก็เจ็บไปค่ะ และจากนั้นนะคะก็เรียกได้ว่าเธอได้ถูกรับเชิญไปอีกแล้วเนาะเป็นโฆษกประจำงาน Beijing Spring Festival Gala ของปี 2020 ด้วยนะคะ แล้วก็ในปี 2022 ก็ได้แสดงร่วมกับเสี่ยวจ้านในเรื่อง The Rest of My Life Please Give Me More Advice นะคะ ได้เจอจำคุณหมอได้ก็คือ <laughs> แล้วก็รักเสี่ยวจ้านเนาะรักเสี่ยวจ้านมากกว่าหยางจือนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ดูน่ารักทั้งคู่เลยค่ะ หลังจากนั้นก็มาดูเรื่องห้วงคำหนึ่งดวงใจนิรันดร์หยางจือก็เด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วยดึงให้หนุ่มๆนะคะ อีก 4 ท่านก็ดังเป็นพลุแตกไปกับเธอด้วยในห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ค่ะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะหยางจือของพวกเราก็ได้กลายเป็นนักแสดงที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงในวงการบันเทิงจีนค่ะ ด้วยทักษะการแสดงอันโดดเด่น และก็อุปนิสัยอันเป็นเอกลักษณ์นะคะ ผลงานของเธอไม่เพียงแต่ได้รับการยอมรับและก็ยกย่องอย่างกว้างขวางในประเทศจีนเท่านั้น แต่ว่ายังดึงดูดแฟนๆจำนวนมากในต่างประเทศอีกด้วยค่ะ แล้วก็ชีวิตนะคะก็ยังไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ ตอนนี้เธอก็มีเขาเรียกว่าเป็นโฆษกนะคะระดับโลกของแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ global ด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่า high-end อยู่ค่ะ แล้วก็สไตล์อะไรของเธอในตอนนี้ก็ถือได้ว่าสวยมากเลยนะคะ ถ้าพวกเราไปได้ดูรูปตั้งแต่ตอนเริ่มที่คุณหยางจือเข้าวงการเนี่ยจะบอกได้เลยว่าคุณหยางจือของพวกเรามาไกลมากเลยนะคะ สวยขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นในปีนี้แล้วก็ปีที่แล้วด้วยนะคะ ก็เป็นบุปผา งามบุปผาสกุณานะคะ ซึ่ง <laughs> เรื่องนี้ต้องบอกว่าเนาะเขาก็อ้างอิงว่ามีนวนิยายต้นฉบับ แต่มันไม่เหมือนเลยนะเพื่อนๆยกเว้นชื่อของตัวละครในนั้นนะคะแล้วนอกนั้นเนี่ยคือไม่มีเรื่องราวใดๆ รายละเอียดใด ๆ ที่แบบมันจะเอามาจากในนิยายเลยเพื่อนๆเขาแต่งใหม่หมดเลยเนาะแอดวานคิดว่าน่าจะเหมือนในนิยายประมาณ 5% อะประมาณ 5%นี้ให้เยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆอย่าพลาดเวอร์ชันนิยายเชียวเดี๋ยวจะแบบขาดอะไรไปในชีวิตนะคะ เพราะว่าในเวอร์ชันละครเขาทำแบบแนวตลาดไงให้หยางจือนั้นมีชีวิตที่ลำบากนะคะตะเกียกตะกายแล้วก็มาประสบความสำเร็จทีหลังอะไรประมาณนี้ ด้วยความแบบเพื่อนหญิงพลังหญิงโน่นนี่นะคะ ใส่ ใส่มาแบบไม่ต้องจริงๆไม่ต้องบอกว่ามีนวนิยายต้นฉบับก็ได้นะถ้าจะแต่งใหม่ขนาดนี้นะคะแต่ก็บอกได้เลยว่าก็สนุกทั้ง2เวอร์ชันแต่เป็นเวอร์ชันที่แบบ เขาเรียกอะไรอะเรียกว่า มือซ้ายนะคะ <laughs> มือซ้ายนะคะกับมือขวาอะไรเงี้ยแล้วก็ยื่นออกไปนะคนละทางเลยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นแล้วก็เป็นที่พูดถึงตั้งแต่แรกเลยค่ะแต่ว่าซีรีส์ไอซีซั่นที่2นี้ก็ดูว่าจะ drop ลงนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะบทมันไม่ค่อยมีเอกลักษณ์เท่าไหร่แต่ว่านักแสดงเก่งมากนะคะก็ต้องตบมือให้กับคุณหยางจื่อด้วยค่ะถึงแม้ว่ามันจะไม่เหมือนนิยายต้นฉบับนะคะแต่ว่าหยางจือของพวกเราเนี่ยก็ได้ใช้ทักษะการแสดงอย่างพิถีพิถันแล้วก็มีความละเอียดถี่ถ้วนเพื่อถ่ายทอดภูมิปัญญาหลายอย่างเลยนะคะทั้งการปลูกดอกโบตันทั้งการใช้ดอกไม้มาทำแบบเป็นเครื่องหอมแล้วก็ทำเครื่องสำอางอะไรแบบนี้ก็คือให้เห็นถึงความมุ่งมั่นนะคะของคนที่จะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่นะคะของผู้หญิงให้ดีขึ้นนอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของความรักนะคะแน่นอนเพราะว่ามันเป็นจุดที่ขายได้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วการเป็นเหอเว่ยฟังในเวอร์ชั่นของหยางจือในละครนะคะก็ทำให้พวกเราได้เห็นตั้งแต่จุดผันผวนของครอบครัวความยากลำบากอะไรต่างๆนานาแล้วก็เริ่มต้นธุรกิจแล้วก็มีความซับซ้อนทางอารมณ์ไปจนถึงได้ประสบความสำเร็จจุดสูงสุดในอาชีพจากนั้นก็โดนเผาอีกอะไรอีกนะคะโดนเผาตึกโดนเผาร้านอะไรเงี้ยจากนั้นก็เริ่มใหม่แล้วก็มีเรื่องราวของตัวละครนะคะมีความมีมิติมีความลึกซึ้งแล้วก็ความสัมพันธ์ทางอารมณ์นะคะที่ค้างคาระหว่างเธอกับเจียงซางหยางด้วยนะคะเพราะว่าแต่งกันแบบปลอมๆไง ในละครแต่งแบบปลอมๆในนิยายเขาแต่งกันจริงนะคะกว่าจะได้แต่งโอ้ยเจียงซางหยางพยายามโคตรๆเลยค่ะ <laughs> เอาละค่ะด้วยบทสรุปนะคะอันสมบูรณ์แบบของเรื่องนี้นะคะที่ผ่านมาก็ทำให้หยางจือเองก็มีผลงานต่อมาเรื่อยๆนะคะนักลงทุนชอบทำงานกับหยางจือค่ะนี่ก็ถ่ายทำสต็อกเอาไว้อีกเสร็จไปเรียบร้อยเรื่องใหม่อีก2เรื่องเสร็จไปแล้วจีนคอสตูมโบราณเนาะแล้วก็กำลังถ่ายทำในที่ราบทิเบตนู่นนะคะก็เป็นแนวปัจจุบันนั่นเองแล้วก็ยังมีที่ถ่ายเก็บไว้ตั้งนานแล้วอย่างบันทึกปิ่นนะคะก็เปลี่ยนหน้าตาพระเอกแล้วไม่ว่าจะใช้ทั้ง AI แล้วก็ซ่อมถ่ายทำใหม่ด้วยอะไรด้วยก็ยังไม่ได้ดูเลยนะคะก็ยังคงมีอีกหลายๆเรื่องให้พวกเราเนี่ยได้รอติดตามแล้วก็สนับสนุนผลงานของคุณหยางจือค่ะละค่ะคุณล่ะคะชื่นชอบละครของคุณหยางจือหรือไม่เอ่ยนะคะก็สามารถจะแสดงความคิดเห็นในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะหรือว่าอยากจะให้หยางจือรับบทแบบไหนที่มันแหวกแนวไปกว่าที่เธอเคยรับบทบ้างเนี่ยพวกเราก็สามารถจะมาร่วมพูดคุยกันได้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ